อ่ะก็ขอบคุณครับตอนนี้กับรายการ JeFFKung Gamer นะ ก็อยู่กับเกม Point Blank เหมือนเดิมครับ เปิดตัวได้อย่างสวยงามครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ หญิงไม่ไร้นามครับ ขอเสียงหน่อยครับ อือหือดูเขาพิมพ์มาดิ
หวะดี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 
ดี พ่อสิ
เออ
ถ้ามี
กูเจ็บเจ็บเจ็บ
คำหยาบคายแล้วก็
แล้วต้องเข้าใหม่แล้ว
กระตุกมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับพูดไปยังวะ
ครับ
ช่างมาเถอะ
เอ้ยเหลืออีกสิบวิอ่ะเจ็บเออ เหลืออีกสิบวิ
เออค่อยสร้างห้องใหม่ครับยังไงผมก็
เออ อีกห้าวิ
ชนะเหมือนเดิมครับ ชิวๆครับ ตามเมื่อกี้ผมออม
เฮ้ย
คลิปที่แล้วผม
แหม่
ออมมือให้ครับ
กาก
โอ้โห
เจ็บแม่งกาก
เปลี่ยนปืนก่อนเดี๋ยวมันพลาดเหมือน
เอาสไนมาเล่นดีกว่า
เออสักไหน
เอาสไนมาเล่นเอาสไนมาเล่น
นะเช็คโอ้ยสไนโหดครับ
<laughs>
กดสิครับรออะไร
โนเมียหายไปแล้ว
ไม่ใช่โนเมียครับ
เหลือแต่พี่พิมพ์ที่เข้ามา
ไม่ใช่โนเมียครับ
มันเป็นน้องเราใช่ไหม
น้องมิ้น
ถามจริง
ป้องมึงสิ
น้องมิ้น อู้ <coughs> นายจะโยนระเบิดมาทำนี่อะไร รู้ไหมเราเก่งเรา <laughs> เราเก่งสไนมากเลยนะเว้ย เก่งจนกำอะ รู้ป่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยครับ วันนี้ใครจะชนะครับ ฝึกตัดสินระหว่าง ยังพูดไม่เสร็จเลยตายซะแล้ว
อีเจ บ
ฝึกตัดสินระหว่าง
อีมิ้น
หญิงที่ไม่ไร้นาม กับ ชายที่ทำในก่ำกอยนะฮะ ไม่ใช่ก่ำกอยดิไก่กาปลาทูน่านะฮะ อือหือมันอืมโอ้ยิงไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย headshot ไปเลย เติร์ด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  ดูครับเขาจะออกมาจากตรงไหน โอ้ย เฮ้ยมันเอาลูกซองมาท่านผู้ชม มันกวนตีนปลาทูน่า หัวเราะอีกสะใจเลย
ใช่สัตว์ใจโดนฆ่า ทุย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ย
แต่คิวคิวยากว่ะนิ้วยิ่งสั้นๆอยู่โอ้ยกูเล่นเบสกับคีย์บอร์ดได้ยังไงวะเนี่ยนิ้วสั้นเนี่ย
ฮ่าฮ่า ผมสับได้ง่ายสบายเลยครับ นี่ฮะ
เป็นนิ้วตัวเธอยาวนี่
โอ้โหเฟิบเฟิบเฟิบ แต่คุณสูงกว่าผมนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนจ้า เงียบ อือหือ อือหือ
เราฆ่าตัวตาย เราจะตายแบบมีศักดิ์ศรีเว้ย
อยู่ไหนครับ
อยู่ด้านหลังคุณไงครับแล้วก็ฆ่าคุณไปแล้วครับ
อะไรวะ ท่านผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้
อะไร
คือผู้หญิงที่โกงที่สุดแล้ว อือหือ
เหรอครับ
อือหือ เมื่อกี้สับปืนเล่นเลย เขาคือผู้หญิงที่โกงที่สุด ทำทีท่าว่าเงียบ
โกงยังไงฮะ
ทำทีท่าว่าเงียบแต่แม่ง
แม่เราก็เป็นคนดีไงแก
มา ลับๆไม่รู้ตัวนะฮะ
เออ
ตายไปเลย โอเค
กูต้องการไรเฟิลจู่โจมสองครั้งเอ้ยห้าครั้ง แล้วกูแล้วเราก็จะได้อัน headshot เฮ้ยเจฟขอหกครั้ง headshot เอื้อ
เอ
เจ
อ
ฟขอหก ขอ headshot หกครั้งเถอะ
อะไรหกครั้งครับ
หกครั้ง headshot ยิงหัวแล้วก็ไรเฟิลจู่โจมห้าครั้งขอนะ นี่นี่ นะ นะ เจ็บ
ทำไมต้องให้ด้วยครับ
ลายตาด้วย ลายตา
กวนครับกวน
แต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้ใส่แว่นนะถึงลายตาเนี่ย <laughs> เราจะเป็นเด็กที่เนิร์ดมากแต่ว่าแม่งไม่ได้ใส่แว่น นะ
What?
What the แมว แม่อีพัน
เปิดเผยในคลิปเลยเหรอครับ เปิดเผยในโซเชียลเลย ตายไปดี ตายไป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  เตอดเตอด
ร้อนไหมร้อนไหม
ถามใครครับ
ร้อนไหม อยากรู้อยากรู้ร้อนบอก
ทำไมผมต้องร้อนด้วยครับ
อือ หัวร้อนนะหัวร้อนไหม
แสดงว่าคุณหัวร้อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ยัง เล่นเล่นหัวหัวละโถ
เออมีใครอยากเห็น หญิงไร้นามคนนี้พูดภาษาอีสานให้ดูไหมฮะ
อืม เออ
เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใน
จะเอาเหรอ
คอมเมนต์ไว้ใน
จะเอาเหรอเจ๊
คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบังคับให้เขาคุย <laughs>
จะเอาภาษาอังกฤษก็ได้นะภาษาอังกฤษนี่โคตรกาก
เออชนะครับ
จะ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 เย็บจะเย็บ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บาย
เดี๋ยวเราจะมาพูดอีสานกัน อี พี หน้านะจ๊ะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว